แค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้เจ้าสวยเหมือนในนิยายเป็นรักแท้ตลอดไป โอ้ สุดยอด
นี่ใส่ชุดอะไรอะครับ
เป็นเป็นแฟชั่น you know
อ๋อแฟชั่นไหนลองหมุนสามร้อยสิบองศา
ไม่ไม่หมุน
เอาต้องหมุนหน่อยดิ
ผมร้อนครับผมคือความร้อนของผมเองผม
อ๋อ ปิงสวัสดีนางพญาครับผม สวัสดีแอดมินนะครับ ซูมซูมซูม ส่งท่าหัวใจหน่อยครับส่งท่าหัวใจ ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมด
นะครับเปิดทีวีทุกเครื่องครับผม
เปิดทีวีบ้านมีทีวีกี่อันก็เปิดทุกอันแหละ
ตั้งแต่อันเก่าอันใหม่เปิดให้หมดเลยครับ
ทีวีเขาเรียกเป็นเครื่องไม่ใช่เหรอ
เอาเป็นเครื่อง
เจอกันครับคืนนี้
ซีรีส์ครับผมและแล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายของเดือนเกี้ยวเดือน The Series นะครับ วันนี้พวกเราก็เลยอยากจะชวนชวนทุกคนนะครับผมให้มาดูละครตอนสุดท้ายของเรา
ใช่ครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ตอนสี่ทุ่มตรงนะครับ
น้องอยู่ฝั่งนี้ น้องอยู่ฝั่งนี้
และแล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายของเดือนเกี้ยวเดือน The Series นะครับ พวกเราทั้งหกคนก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ เปิดทีวี เปิดดูช่องวันช่อง สามสิบเอ็ด นะครับ มีทีวีก็ต้องเปิดทีวีนะครับ เพราะว่าไม่มีทีวีจะเปิดไว้ทำไม
อย่าลืมนะครับ เปิดทีวีเท่านั้นนะครับ ทุกคนมีกี่เครื่องเปิดให้หมดเพื่อช่วยกันสร้างสถิติใหม่ให้กับ Two Moon The Series นะครับ ตอนสุดท้ายแล้วครับ
นะครับเปิดทีวีทุกเครื่องครับผม
เปิดทีวีบ้านมีทีวีกี่อันก็เปิดทุกอันแหละ
ตั้งแต่อันเก่าอันใหม่เปิดให้หมดเลยครับ
ทีวีเขาเรียกเป็นเครื่องไม่ใช่เหรอ
เอาเป็นเครื่อง
เจอกันครับคืนนี้
และแล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายของเดือนเกี้ยวเดือน The Series นะครับ วันนี้พวกเราก็เลยอยากจะชวนชวนทุกคนนะครับผมให้มาดูละครตอนสุดท้ายของเรา
ใช่ครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ตอนสี่ทุ่มตรงนะครับ
น้องอยู่ฝั่งนี้ น้องอยู่ฝั่งนี้
และแล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายของเดือนเกี้ยวเดือน The Series นะครับ พวกเราทั้งหกคนก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ เปิดทีวี เปิดดูช่องวัน ช่อง สามสิบเอ็ด นะครับ มีทีวีก็ต้องเปิดทีวีนะครับ เพราะว่าไม่มีทีวีจะเปิดไว้ทำไม
อย่าลืมนะครับ เปิดทีวีเท่านั้นนะครับ ทุกคนมีกี่เครื่องเปิดให้หมดเพื่อช่วยกันสร้างสถิติใหม่ให้กับ Two Moon The Series นะครับ ตอนสุดท้ายแล้วครับ
เป็นที่ที่เรียกว่าหัวใจ และคืนนี้
ถ่ายด้วยดิ
กิม ไปออกรอบนะฮะ ออกรอบ ออกรอบ ออกรอบไปออกรอบ
นี่แฟนคลับน้องก๊อตนะคะเลยนะ เออ เหมือนไหมเหมือนไหม นี่ น่ารักอันนี้ของใครนะ
ของโบค่ะ
เออของโบนี่ของพี่ก๊อตกับนี่ของน้องบาส พี่ก๊อตกำลังเซ็นเลย เซ็นให้กับทุกคน
เดี๋ยวก็มีต่อนะครับผม เอมาหนึ่งสอง ท่านครับหนึ่งสองครับ
เป็นเดือนประดับใจ อยากให้โลกสวยเหมือนในนิยายเป็นรักแท้
คนเยอะมาก